สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2563 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับและผู้สนับสนุนหลักของทางรายการครับเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพร8ชนิดนะครับมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อนะครับซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าตู้แช่ปั๊มน้ำมันทั่วไปเลยนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับชาวลัคนาราศีมีนนะครึ่งปีหลังเนี่ยกรกฎาคมจนถึงธันวาแล้วกันนะคร่าวๆเป็น guideline คร่าวๆนะ เป็นภาพรวมนะมองให้เห็นภาพรวมแล้วเดี๋ยวเราค่อย ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของแต่ละเดือน อยู่แล้วนะครับเอาภาพรวมก่อนครึ่งปีหลังเป็นยังไง อ่ะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยประธานฝ่ายสุภเคราะห์เนี่ยครองสองราศีคือที่ราศีมีนและที่ราศีธนูคือเป็นเกษตรทั้งสองราศี วันที่17กรกฎาคมเนี่ยดาวพฤหัสคือตัวท่านเองเนี่ยจะโคจรมาเป็นเกษตร แปลว่ามั่นคง แปลว่าดี นะแปลว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วภพที่อยู่เนี่ยคือราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพกรรมะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานตัวของท่านจะได้งานดี ได้ตำแหน่งดี นะครับตัวเองก็มั่นคงเป็นเกษตร <coughs> ขออภัย นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะเป็นจังหวะที่ดีและดีแบบยาวนะครึ่งปีหลังเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรมาตั้งแต่วันที่17กรกฎาคม2563ไปจนถึง14พฤศจิกายน ยาวกันเลยทีเดียวนะยาวกันเลยทีเดียวเนี่ยคือจุดที่1เอาตัวเองก่อน ตัวเองเนี่ยสู่จุดดีแล้วนะยาวสบาย นะครับ ดาวเสาร์คืออีกดวงหนึ่ง ดาวเสาร์เนี่ยก็คือ เจ้าเรือนลาภะ นี่ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะโคจรกลับมาอยู่ในเรือนกัมมะลาภะกัมมะเนี่ยโอเคคือการงานของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์การปรับปรุงมีเกณฑ์การพัฒนา พัฒนาจากไหนจากตัวท่านเองครับ ถ้าท่านเป็น อยู่ในระดับหัวหน้า แน่นอนภาระหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนปรับปรุงองค์กร ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลักษณะงานปรับปรุงวิธีการทำงานใช่ไหม อาจจะต้องจัดระเบียบ New Normal อะไรลักษณะนี้แหละนะสำหรับตัวของท่านเองชาวลัคนาราศีมีนในกรณีที่ท่านเป็นหัวหน้านะเป็นคนที่มีอำนาจในการ จัดการเนี่ยก็เป็นเวลาที่เหมาะมากแก่การทำงานตรงนี้ส่วนท่านที่เขาเรียกว่าเป็นพนักงานประจำเป็นข้าราชการเป็นอยู่ในระดับผู้ปฏิบัติ ท่านก็มีเกณฑ์ ของความสำเร็จของท่าน นะก็มีเกณฑ์การปฏิบัติงานที่มันเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นเนี่ยการทำงานเนี่ยอาจจะเริ่มใครที่ work from home จนชินเนี่ยเผลอๆก็ได้ work กันยาวเลย นะ เขาเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ เป็นลักษณะนี้ซึ่งมันเกี่ยวกับการงานของท่านอ่ะเพราะชาวลัคนาราศีมีนดาวประจำตัวคือ ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพการงานนะชัดเจนเนี่ยในเรื่องงานนี้ชัดเจนถามว่าดีไหมดีครับ ดีเพราะอะไรเป็นเกษตรครับ นะเป็นเกษตรทีนี้ลัคนาราศีมีนเนี่ย มีจังหวะ ที่เขาเรียกว่า มันมีจังหวะที่ดีพอสมควรนะตอนนี้ก็เรียกว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยมีดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในภพที่4ก็ยังโอเคอยู่นะตอนนี้ก็ กรกฎานะเริ่มกรกฎาสิงหากันยาก็2เดือนช่วงนี้พระราหูอยู่ในภพที่4ยังถือว่าใช้ได้นะ พอ ราหูเข้าภพ ที่3เนี่ยในวันที่10กันยาเป็นภพสหัชชะเนี่ย อาจจะมีปัญหาสักนิดนึงในเรื่องของการสื่อสารสังคมเพื่อนฝูงเพื่อนจะน้อยลงไม่ได้ออกสังคมเท่าไหร่หรือการออกสังคมของท่าน ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล ในเรื่องของระบบสื่อสาร ใครที่ชอบติดโซเชียลอะไรต่างๆนานาโพสต์นู่นโพสต์นี่หรืออะไรเงี้ย มีเกณฑ์มีปัญหานะครับ คือราหูมาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่โคจรมาเข้าสู่ภพที่3เนี่ยก็ เป็นภพสหัชชะสังคมอะไรพวกนี้ต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้มีปัญหาอยากจะปลีกวิเวกไม่อยากจะยุ่งนะเนี่ยแล้วตัวท่านเองก็ วุ่นอยู่กับเรื่องงาน มันก็อาจจะทำให้เรื่องตรงนี้มันเบาลงไปนะครับ จุดดีอีกจุดหนึ่งนะที่ต้องบอกไว้ว่ามันชัดเจนมากเลยก็คือ ในวันที่10สิงหาจะมีดาวพระอังคารโคจรมา ในภพการเงิน คือเราเขียนไว้แค่3ดวงเท่านั้นแหละเพราะว่า เวลาทาย6เดือนเนี่ยมันต้องทาย3ดวงนี้นะครับ ไอ้รายเดือนเนี่ย เอาไว้ดาวดวงอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าโคจรในระดับ รายเดือน นะเปลี่ยนเรือนก็เปลี่ยนเดือนอะไรเป็นลักษณะนี้แต่อันเนี้ยยาวเพราะมัน โคจรทีเนี่ยมีผลทั้งปี นะครับก็เลยเขียนไว้เป็นหลักให้เนี่ย10สิงหาดาวพระอังคารจะโคจรเข้ามาเป็นเกษตรครับเกษตรแปลว่าอะไรแปลว่าดีคือก่อนหน้านั้นเนี่ย ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยพระอังคารก็ทับลัคนาซึ่งก็ใช้ได้ ดาวการเงินทับลัคนี่ก็ถือว่าดีแล้วก็ดาว ดาว การเงินก็คือพระอังคารเนี่ยถ้าจะให้ดีจริงก็ต้องโคจรเข้าราศีเมษเป็นเกษตราธิบดี การเงินของท่านถึงจะมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนนะ พระอังคารนี่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก เป็นจังหวะที่ดีมากเพราะอะไร ในเดือนสิงหาคม นะวันที่10สิงหาเนี่ย10สิงหาเนี่ยพระฤหัสอยู่ตรงนี้แล้วนะเป็นเกษตรแล้วนะหนึ่งมุมนะ1มุม2วันที่10สิงหาดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตรที่ราศีเมษอีก1มุม พอวันที่16สิงหาดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้ามา อยู่ในราศีสิงห์อีก1มุม ทั้ง3เรือนเนี่ยเป็นเกษตรทั้ง3เรือนและตีโกนกันนะการเงินการงานอุปสรรค หลายท่านบอกเอาอุปสรรคมาทำไมไม่เอาเอาแต่เงินกับงานไม่ได้มันมาพร้อมกันนะ คืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยวจะเขียนเพิ่มเติมให้ชัดเจนเนี่ยพระอังคารจะมาเนี่ย10สิงหาเนี่ยแล้วพอ16สิงหาพระอาทิตย์ก็จะมาเดี๋ยวตรงนี้นะขอประทานโทษมา เนี่ย เห็นไหม ทำมุมสามเหลี่ยม หรือว่าตรีโกณ นะทำไมมันถึงตรีโกณหรือสามเหลี่ยมยังไงราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟราศีธนูเป็นราศีธาตุไฟ เห็นไหมพอลากเส้นเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยม นะไม่ว่าจะเอาอะไรขึ้นหน้าก็ตามก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยฉะนั้น ดาวธาตุไฟ ไม่ใช่ดาวธาตุไฟราศีธาตุไฟมีดาวเข้าสู่ บ้านตัวเองเป็นเกษตร ถึง3ดวงก็คือครบถ้วน ซึ่งมันดี นะครับมันดีเรื่องเงินมันดีเรื่องงานมันดีเรื่องอริแต่ทีนี้คำว่าอริหลายคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะมันแปลว่าอุปสรรค แต่ในแง่นึงเนี่ย มันแปลว่าการแข่งขันด้วยนะ ถ้าท่าน มีจังหวะในเรื่องการงานการเงินของท่านที่จะต้องแข่งขัน ที่จะต้องทำภารกิจอะไรให้สำเร็จ อันนี้ดีนะครับ นะอริเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าแก้ปัญหาได้ และดูดิฮะอีก2ดวงเนี่ยเขาช่วยเหลือกันอยู่ฉะนั้นเนี่ยทำมุมตรงนี้มันมีพลังมากเลย แล้วการเงินเป็นเกษตรการงานเป็นเกษตร การแข่งขันเป็นเกษตรพูดง่ายว่าถ้ามองในแง่ดีเอาแบบ 100% ก็คือมันดีจริงๆแต่เนี่ยด้วยความที่มันเป็นภพอริซึ่งมันตีความได้หลายอย่าง แปลว่าศัตรูคู่แข่ง แปลว่าอุปสรรคปัญหา ก็ได้ นะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นจังหวะของการแข่งขันเพื่อทำอะไรสักอย่างเช่น ยอดขายหรือการประเมินผลงานหรืออะไรเงี้ยอ้าวจังหวะดีนะ อันนี้ถือว่าดีนะ10 สิงหาก็16 สิงหาเป็นต้นไปก็ถ้าในระบบราชการเนี่ย ในระบบราชการเนี่ย ปลายสิงหาต่อกันยาเนี่ยเขาประเมินกันถูกไหมประเมินผลงาน ประเมินอะไรเงี้ยอันนี้จังหวะดีเลยในการแข่งขันกำลังคั่วตำแหน่ง หัวหน้าหรือว่าใครที่คิดกำลังจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประเมินผลงานให้ระดับสูงขึ้นไป อันนี้เหมาะ อันนี้เขาเรียกว่าเข้าทางนะถูกต้องเลยการเงินดีการงานดีการแข่งขันการประเมินดีอย่างนี้มัน ชัดเจน ว่าประสบผลสำเร็จ นะ เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งแม่ลัคนาราศีมีนนะโอเคเลยนะโอเคเลยแล้วเนี่ยเห็นไหมชัดเจนมันดีตรงนี้อยู่แล้วนะเนี่ยทั้งปีนะ14 พฤศจิกา เนี่ยจนถึงเนี่ย14 พฤศจิกาพฤหัสอยู่ตรงนี้เสาร์นี่อยู่ถึง5 ธันวา แล้วถามว่าถ้าเกิดพอหมดแล้วก็หมดดีเหรอไม่ใช่ ปี64ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ นะแต่เอาไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ว่ากันอีกทีนะอันนี้เราทำนายแค่ครึ่งปีหลัง63พอนะในดวงแต่ละเดือนก็ติดตามกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวปี64ก็จัดชุดใหญ่ให้ไม่ต้องกลัวนะลัคนาราศีมีนเนี่ย ปี64ก็ ยังดีเป็นอันดับ1อันดับ2อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนี่ นะไม่ต้องกลัวเลยนะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยแต่จังหวะนี้มันน่าสนใจผมถึงได้ อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ อ่ะ สุขภาพดูแล้วก็ไม่ได้น่าที่จะวิตกกังวลอะไรนะคือดาวพฤหัสดาวประจำตัวเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าร่างกายท่านต้องแข็งแรงดาวเสาร์ก็โอเคเลยนะครับดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งที่ดีอยู่กับพฤหัสเนี่ย นะ ก็ถือว่าใช้ได้ดาวเจ้าเรือนมรณะอย่างดาวพระศุกร์ก็โคจร ปกติ นะปกติปัจจุบันศุกร์ก็อยู่ประมาณเนี่ยที่พฤษภแล้วก็มิถุนเนี่ยขยับกันเนี่ย 2-3 เดือน มิถุนากรกฎานะสิงหาเนี่ยอยู่แถวเนี่ย นะกันยาเนี่ยศุกร์เดินอยู่แถวเนี่ยดีหมดนะครับดีหมดไม่ต้องกลัว นั้นสุขภาพท่านก็ดีเกือบทั้งปีอะนะครับอุบัติเหตุมีไหม อุบัติเหตุเนี่ย ถ้าพ้นเดือนสิงหาไปแล้วจบ นะ ให้ระวังนิดนึงตรงที่ดาวพระอังคารเนี่ยทับลัคนาในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยสำหรับ ผู้ที่ อายุจรเข้า พระพุธเนี่ย พระพุธจรเข้าเสวยเป็นบริวารเนี่ย ปีนั้นในปีเนี้ยไม่ใช่ปีนั้นปีเนี้ยพระอังคารจะเป็นกาลกินี อันนี้ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ แต่อันนี้ไม่สามารถระบุได้ ว่า ใคร นะ ว่าปีไหนช่วงไหนของคนที่จะอายุจรเขาเรียกว่าบริวารจรเข้าเป็นดาวพุธแล้วอังคารเป็นกาลกินี เข้าใจไหม บอกวิธีนับให้ก็ได้เนี่ยสมมติเกิดวันศุกร์ ใช่ไหมครับ เกิดวันศุกร์ ก็1ขวบ2ขวบ เข้าตากลาง3ขวบ4 5 6 7 8 9 10ใช่ไหม ทีนี้ก็นับไปเรื่อยๆอ่ะ10 20 30นะ30ก็นับต่อเลย31 32 33หรือ30ถ้าท่านอายุ40ก็40แล้วก็41 42 43เนี่ยวิธีนับทักษะเดี๋ยวผมจะอธิบาย ไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับ อันนี้ไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดได้ว่าแต่ละคนเพราะว่าท่านเกิดไม่เหมือนกันอายุไม่เท่ากัน มันต้องเอาวันเกิดกับอายุ มาคำนวณถึงจะรู้ว่าปีนี้ดาวอังคารสำหรับท่านที่มีความรู้ก็จะเข้าใจว่าถ้าปีนี้บริวารจรเข้าพุธเนี่ย อังคารจะเป็นกาลกินีซึ่งชาวราศีมีนเนี่ยถ้าอังคารเป็นกาลกินีแล้วทับลัคนาเนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วงก็2จังหวะช่วงเดือนกรกฎาคมกับอีกช่วงหนึ่งก็คือตุลาจนถึงพฤศจิกา นะครับก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอะไรไว้บ้างนะครับก็ เดี๋ยวค่อย อธิบายกันในเรื่องของการนับทักษะนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืม ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ นะแล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพร8ชนิดนะครับสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับผู้ที่ต้องการรักษา ร่างกายบำรุงร่างกายให้ดีนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรตราสิงห์คำรามหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าทั่วไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ